โรงเรียนบ้านแปะ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบ หมู่ที่ สี่ ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต หก ภายใต้การบริหารของนายสมเจตพรหมสาว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแปะ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น แปด คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ข้าราชการครู สี่ คน พนักงานราชการครูผู้สอน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน และลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน จัดการเรียนการสอน การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ทุกคนเคยสงสัยไหมว่า ดี แอล ที วี คืออะไร วันนี้ เราจะพาทุกคนมารู้จักกับการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมของโรงเรียนบ้านแปะกันครับ การจัดการเรียนการสอน ทางไกลผ่านดาวเทียมของโรงเรียนบ้านแปะ นำโดยนายสมเจตพรหมสาว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแปะ มีการวางแผนการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมอย่างจริงจัง และอำนวยความสะดวกให้การจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง โดยจัดหาโทรทัศน์สมาร์ททีวีขนาด ห้าสิบ นิ้ว ที่มีขนาดเหมาะสมกับห้องเรียนและจำนวนนักเรียน ติดตั้งโทรทัศน์ให้มีความสูงเหมาะสมกับระดับสายตานักเรียน นอกจากนี้ ยังได้นำคณะครูและนักเรียน ไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนต้นทางในส่วนของสถานีวิทยุโทรทัศน์ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โรงเรียนวังไกลกังวล ในพระบรมราชูปถัมภ์อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ดี แอล ที วี ให้ดียิ่งขึ้น มีการจัดหาส่งเสริมกำกับดูแลให้ครูมีคู่มือครูสอนทางไกลผ่านดาวเทียม แผนการจัดการเรียนรู้รายชั่วโมง และให้นักเรียนมีแบบฝึกหัด ดี แอล ที วี ครบทุกวิชาและครบทุกชั้นเรียน มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ ดี แอล ที วี ของทุกชั้นเรียน เป็นประจำทุกวัน อย่างสม่ำเสมอและเป็นกัลยาณมิตร ในส่วนของคุณครูโรงเรียนบ้านแปะ เป็นครูผู้สอนปลายทาง มีหน้าที่อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ ดี แอล ที วี โดยจัดสภาพห้องเรียนให้เหมาะสม ภายในห้องเรียนสะอาดและเป็นระเบียบเอื้อต่อการปฏิบัติกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้เตรียมการสอนล่วงหน้า ทั้งสื่อวัสดุอุปกรณ์ ใบงานใบความรู้และกิจกรรมเสริมตามที่คู่มือครูสอนทางไกลผ่านดาวเทียมกำหนด รวมทั้งมอบหมายงานให้นักเรียนเตรียมพร้อมในการเรียนครั้งต่อไป ครูปลายทางร่วมจัดการเรียนรู้ไปพร้อมกับครูโรงเรียนต้นทางและต้องเอาใจใส่กำกับดูแลแนะนำนักเรียน ให้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนทุกครั้ง สรุปสาระสำคัญร่วมกับนักเรียนหลังจากกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดลงและบันทึกผลการจัดการเรียนรู้หลังสอนทุกครั้ง มีการวัดและประเมินผลเมื่อกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดในแต่ละครั้ง แต่ละหน่วยการเรียนรู้ ทำให้ทราบว่าผลการเรียนรู้ของนักเรียนบรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้หรือไม่ หากมีนักเรียนคนใดที่ไม่บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ ครูจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมนอกตารางออกอากาศ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อปรับปรุงแก้ไข มีการจัดชั่วโมงการสอนหลังตารางการออกอากาศ DLTV เช่นชั่วโมงภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม อีกทั้งยังมีการเสริมทักษะด้านดนตรีและพละศึกษาอีกด้วย ในด้านของผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านแปะสามารถเรียนรู้ผ่าน DLTV ด้วยตนเอง มีความกระตือรือร้นต่อการเรียนและเข้าเรียนได้ตรงตามตารางการเรียน โดยแต่ละห้องเรียน จะมีตารางเรียน DLTV ติดทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ในแต่ละวันนักเรียนทุกระดับชั้น จะได้รับการฝึกวินัยให้มีความตรงต่อเวลาในการเข้าเรียนตามตารางเรียน DLTV ของโรงเรียนต้นทาง นักเรียนทุกคนจะรู้จักช่องสัญญาณของระดับชั้นของตนเอง และสามารถเปิดอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อรับชมการถ่ายทอดสด การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนต้นทางได้ตรงเวลา ระหว่างการจัดการเรียนการสอนนักเรียนให้ความร่วมมือกับคุณครูต้นทางและคุณครูปลายทางเป็นอย่างดี มีความตั้งใจเรียนและปฏิบัติกิจกรรม มีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบกับคุณครูต้นทางและคุณครูปลายทางในการตอบคำถาม และมีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมไปพร้อมกับคุณครูและนักเรียนต้นทางเป็นอย่างดี ส่วนในท้ายชั่วโมงนักเรียนจะเตรียมแบบฝึกหัด หรือใบงานขึ้นมาด้วยตนเอง พร้อมรับฟังคำชี้แจงในการปฏิบัติกิจกรรมในแบบฝึกหัด หรือใบงานจากคุณครูต้นทาง และลงมือปฏิบัติแบบฝึกหัดใบงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เมื่อนักเรียนเกิดความไม่เข้าใจในการทำแบบฝึกหัดหรือใบงาน ก็จะถามคุณครูปลายทางในทันที เพื่อให้ปฏิบัติงานได้สำเร็จและส่งให้คุณครูปลายทางตรวจสอบความถูกต้อง ทำให้นักเรียนมีผลงานชิ้นงานที่เกิดจากการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเนื้อหาที่เรียน การเรียนโดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด มีความสามารถในการอ่านการเขียน การสื่อสารและการคิดคำนวณทุกๆระดับชั้น นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมีค่าเฉลี่ยผลการสอบ อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศสามวิชา ได้แก่ วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ อีกทั้งยังได้รับรางวัล สถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนในวิชาภาษาไทย ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งกับโรงเรียนบ้านแปะ นักเรียนได้เรียนรู้กับคุณครูผู้เชี่ยวชาญเหมือนอยู่ในห้องเรียนจริงๆ ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะต่างๆ ครบตามหลักสูตร และยิ่งไปกว่านั้น คือการที่นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขร่วมกับเพื่อนๆต้นทาง